ออเดอร์เขาไม่ได้รับพวก ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ทั้งนั้นนะ
อันเป็นแผ่นแบบเป็นพื้นไปแล้วมีอยู่บ่พ่อ
ฮะ
อันนี้ไหมครับไหมไหม
มูเป็นพื้นแล้วมีอยู่บ่
มีอยู่ในบ้านพุ่นแหล้วอันนี้
บ่
เขาบ่ขั้นสาว
ลงมานี่จะพวกด็อกแต๋วมาเอา
ก็สิสาวก็สิมันอื่นพุ่นล่ะจังสิได้สาวเด้อเบิ่งอันนี้
คือว่าสาวมื้อนี้มันจะได้กินพอดีเลย แล้วพ่อ
กินกินอยู่ติครับนี่
กินตัวเนาะ
เจ้
กินเป็นอยู่เด้
เราแต้ๆอะไรนะ
กินไหมบอก
สังวาแท้
มันเป็นดักแด้ไง
มากินดักแด้
ดักแด้
เรามาถึง
เอาตักหลอกมาใส่ เอายึดเลยเครียดเลย
นี้ ถึงสวนนะครับถึงสวนแล้ว เราก็มาเจอควายก่อน อ่า ควายสามสิบตัวนะครับอยู่นี่
จักเขาเหลียว ไอ้เนี่ยน่ะไอ้สุดไอ้สุดสวยน่ะห้าหมื่น
ไหนครับ
ห้าหมื่น
ตัวไหน
เนี่ยไอ้สุดสวยห้าหมื่น
ตัวไหนวะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเผือกตัวเมียน่ะ
ตัวไหนสุ
โอ้ย
ตัวเผือก
สองขวบสองขวบ
พ่อถ้าตัวแรกพ่อขายเท่าไหร่เนี่ยตัวแรก
ตัวนี้ห้าหมื่นนะครับเนี่ย
นี่ นี่ตัวสีเผือกเนี่ย
นี่ตัวเผือก
เออนี่ห้าหมื่นสนใจติดต่อได้ครับ
บ่ตัวนี้ตัวมันหันหลังไปนี่ถ้าพ่อขายขายจะบาท
อ๋อตัวนี้อยู่ประมาณเกือบสามหมื่นอ่ะ
เกือบสามหมื่นเลยบ่
ครับ น่ะ ยกให้น้องหลาน
โอ้
เพิ่งยกให้ไปนั่นน่ะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้
เล็กน่ะ
ห้าหมื่นนะครับ
เออน่ะสี่หมื่น ยังมันเกิดเดือนกันยา
มีหลายตัวครับ มาแล้วที่ฟาร์มครับเนี่ยฟาร์ม พอดีพอดีลูกค้านะครับอันนี้ มีคนมาซื้อขี้ควายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าขายกันยังไงครับ
อันนั้นมันก็เกือบสามหมื่นน้อยๆอันอันที่เผือก
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสารคามบ้านทุ่งนะครับวันนี้ผมพามาดู
ไอ้ตัวเนี้ย
อาชีพหนึ่งนะครับ
ขายตัวผู้ด้วย
หนึ่งอาชีพที่ สามารถเลี้ยงชีพได้นะครับก็คือการเลี้ยงควายเพื่อที่จะนำ มูลหรือว่าขี้ของมันนะครับ ไปขายทำปุ๋ยได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับแจ็คนะครับพามาดูควาย
จากการทำกับข้าวแล้วเราก็มาดูที่ไร่นะครับของพ่อ ใครสนใจเลี้ยงควายนะครับซื้อควายไปเลี้ยงได้นะครับ เรามีประมาณสี่สิบกับห้าสิบตัว
เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
เอาไว้
เป็นพ่อพันธุ์
เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เอาไว้เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงควายไว้ทำไม
ไม่รู้อะ เลี้ยงไว้ขาย
ขายควาย
ขายควายไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นบอกไอ้เอาไป ไว้ผลิตขี้ควาย ทำปุ๋ยขาย
ไม่รู้แล้วแต่คนชอบมั้ง
ใช่ไหม เออ
ไอเราก็ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปดูครับไปดูเห็นพ่อเขาบอก ไอ้ ทำคือเลี้ยงเสร็จ อ่าเลี้ยงเลี้ยงธรรมชาติมันนี่แหละแต่ว่าอย่าปล่อยมันออกกลางคืน เพราะมันจะไปขี้ขี้เสร็จมันก็เราเก็บขี้มันยากไง เราต้องเก็บขี้ไว้ในคอก พอขี้เสร็จก็เอาขี้มาตาก รู้
ตัวผู้ตัวใด
ทำไมมันไม่วิ่งมาหาเสื้อแดงบ้าง <laughs>
ไฟไม่ชอบเสื้อแดงเสื้อเหลืองวะ
ไหนตัวไหนตัวไหนขายนี่
นี่น่าจะเป็นตัวผู้ตัวนี้นะสี่หมื่น
ไม่ตัวนู้นตัวนู้น นู่นนู่นตัวเล็ก
นะ
ปีกว่า
โอ้
ไหนวะ
ที่ขาวเหรอห้าหมื่นเหรอ
เท่าไหร่แกบอกเมื่อกี้เท่าไหร่
สี่หมื่น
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 สนใจอ่ะอยากเลี้ยงควายไปเลี้ยงก็ทักมาที่เบอร์เราเหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรร้านเราเหมือนเดิม
อ่า มา
เราขายทุกอย่าง
เอามี <laughs> เออ อีกหน่อยทำบ้านรีสอร์ทขายนะฮะ
ขายหมดทุกอย่างครับ
โครงการต่อไปนะครับบ้านสวนรีสอร์ท โอเค
สนใจติดต่อเอาควายไปเลี้ยงได้ทักมาได้ที่เบอร์โทรเรานะศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ห้า
อืม
ที่ร้านโมบายสเต็กได้
ครับอืม
พ่อพันธุ์
อืมตัวที่พ่อพันธุ์
ตอนนี้เรากำลังจะ
ควายผัก ควายเผือก
คราวนี้กำลังเราจะไปหาตัวแม่พันธุ์ที่มันตัวใหญ่กว่านี้ พอผสมปุ๊บเรามันมันจะได้ควายที่ตัวใหญ่ขึ้นแต่ราคาจะดีขึ้น
ใช่ ใช่
ตอนนี้กำลังจะกำลังจะเริ่มหาตัวแม่พันธุ์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีก
ดูหน้ามันมันดุเหมือนกันนะ ตาแดง <laughs> เออหรือมันแดงมันเป็นน้ำเผือกมันเลยสีแดง
เป็นควายเผือกครับ
อ๋อ โอเค เอาสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ขี้ควายอยู่ตรงไหนบ้าง ติดตามกันดูนะครับ นี่นะครับก็ เป็น เครื่องจักร ไว้ผลิตขี้ควายนะครับ นี่นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับนี่ เครื่องจักรนะครับ ดูชอบดูท่าแบบชอบเรา <laughs> ครับ คลิปก่อนนี่นะครับที่เดิน
เราเราไม่ได้ตากครับไอ้ฝาดเอาในคอกนะ
ครับ
มาตาก
ที่เดินผ่านไปนะครับนึกว่า เอ่อเอาตากไว้ทำไมตากไว้ขายนะครับนี่ เอา ขี้ควายนะครับเห็นบอกสังเกตดู คอกควายไม่มีขี้เหลือนะครับจะเป็นขี้ควาย ที่เป็นคอกที่สะอาดมากนะครับ เอามาตากไว้ตรงนี้นะครับ ขี้ควายตากแห้งเสร็จ ก็เก็บใส่กระสอบนะครับวันหนึ่งได้ประมาณเจ็ดแปดกระสอบนะครับ นี่นะครับ เจ็ดแปดกระสอบเลยนะครับอันนี้เป็น ขี้ควายนะครับขี้ควาย คนเลี้ยงควายก็ขายขี้ควายนะครับวันหนึ่งเจ็ดแปดกระสอบ ก็คูณเข้าไปก็ ตกวันละสองสองร้อยนะครับสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับ
ส่งขอนแก่นเนี่ย ปีนั้นไปส่งลูกพี่อายุห้า
ไปดู
เงาะขอนแก่นห้าร้อย
ขี้ควาย นี่ครับ ขี้ควายที่ตากไว้
เอารับส่งถึงที่
กระสอบเท่าไหร่พ่อ
ออกเขามาเอาสามสิบ
เมาที่นี่สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
เออเดี๋ยวเราไปส่งอย่างราคาก็ต้องบวกค่ารถอ่ะ
อ๋อบวกค่ารถ
อืม
นี่สอบละสามสิบบาท ขี้ควายตากแดด
คือความหลักแดดนู่นไปถ่ายนู่น
อ๋อ
สวัสดิ์นู่นไปถ่ายนู่น
อ๋อ
เราไม่ได้ไปเอาในคอกงั้นเราไม่เอานะ
อ๋อ
นู่นอยู่บนบนคานนู่น
ผ่านการฆ่าเชื้อ
ไม่ไม่ผสมดินเลยไง
ผ่านการฆ่าเชื้อขี้ควายสดๆนะครับเอาไปตากแดด อันนี้
เสียโควิด
สองแดด
สองแดด
หน้านี่สองแดด
อ๋อถ้าถ้าอยากได้โทรเบอร์ไหนครับ
เบอร์แจ็คก็ได้เบอร์แจ็คอะเบอร์อะไรอะ
อ๋อ
เบอร์แจ็คเบอร์อะไร
เบอร์พ่อเบอร์อะไร
ของพ่อ ศูนย์
จำได้บ่
หกห้า
โทรหาแจ็คเลย
ครับ
ศูนย์หกห้าแปดแปดเจ็ด สามสองสี่สี่
ครับโอเค
ติดต่อครูยุ้ยก็ได้ติดต่อโมบายก็ได้
ติดต่อโมบายสเต็กก็ได้ครับ
อ่าโม่ไปเด็กก่อน
หรือโทรมาเบอร์โดยตรงเบอร์นี้ก็ได้
ก็จักถุงละนับไป
มาเอาที่นี่สามสิบบาท
เนี่ยว่า
ถ้าไปส่งก็บวกค่ารถ
นี่เขาเจ้าเนี่ยเขาสั่งสองร้อยเพิ่งได้ให้ได้ร้อยเดียวนะ
โอ้ ออเดอร์เยอะเหมือนกันครับ
ไม่พอนะนี่ไม่พอ
ผลิตไม่ทัน
ของ ของเรา ที่กูสมเขาขายเจ็ดสิบนะเขาอยู่พื้นคอนกรีต
อู้ อ๋อ
เขาสะอาดกว่าเราอีก
ครับ อ๋อขายกระสอบละเจ็ดสิบบาท บาท
เป็นรู้จักกับแจ็คดิเขาเคยไปที่ร้านบ่อย
อ๋อครับ
เขามีควายทั้งสี่ตัวตัว
สวัสดีครับ อันนี้ไปส่ง ส่งกี่สอบครับเนี่ย
วันนี้ไปส่งเที่ยวเดียวมีห้าสิบ
ห้าสิบสอบ
กลัวฝนลงกลัวรถลงไม่ได้ไง
ครับ
ต้องรีบไปก่อน
นี่นะครับ
จักถุงจักถุง
ห้าสิบ
มัดบ่
นี่ต้องสั่งกล่องล่วงหน้าไหมครับเนี่ย
ต้องสั่งล่วงหน้า
ล่วงหน้านะครับจองข้ามปี
ที่ใกล้ๆนี่เยอะเราไม่มีให้เขา
อ๋อ
เราไม่มีให้เขา
ผมว่าทำไมรู้รู้แล้วทำไมเลี้ยงควายแล้วไม่ขายควายเอาไว้
ก็เหมือนเขาว่าเลี้ยงช้างต้องกินขี้ช้าง
เอาไว้ทำปุ๋ย ควายสามสิบตัวไม่ขายครับเอา
ไอ้อ้วนโทรศัพท์ตกน้ำ
เอาไว้เอาไว้ขายขี้ขี้ควาย
ใส่ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ไม่ได้กูโทษว่าพอดีในน้ำ
ถ้ามันถ่ายเหมือนคนนะปีละแสนสบายเลย
จังใดมันตก
โอ้
นี่มันถ่ายทั่วทุ่งไง
ถ่ายเหมือนคนอ๋อมันมันไม่
เข้าใจนะ
มันไม่มีห้องน้ำ
มันไม่มีห้องน้ำเออถ้ามันถ่ายเหมือนคนนะ ปีเป็นแสนอะ
โอ้โห
ถ้าขี้มันนะ มันเหมือนขี้คนนะขี้คนขายไม่ได้
ครับ
ขี้ควายไม่มีไม่พอขาย
อืม มันเหมือนขี้วัวไหมพ่อ
ครับผม
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน แต่ด็อกเตอร์เขาไม่เอานะขี้ขี้วัวเขาไม่เอาเลย
อ๋อ
เขาขี้ควาย
อ้าวมันต่างกันยังไงครับ
ไม่รู้ไอ้ยุ้ยบอกว่าพ่อ
มันเค็ม
เราจะไปผสมขี้วัวเขาไม่เอาด็อกเตอร์เขารู้เขาเขาไม่เอา
เอาไม่เอา
เอาขี้ควายล้วนๆ
ขี้ควายล้วน เออแปลกเนาะ
เราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ต้องไปท
ไอ้ยุ้ยว่าพ่อด็อกเตอร์นะไปเราไปโกหกเขาไม่ได้นะไอ้ยุ้ยว่า
ต้องไปถามดูครับ
เออ ในในสารอาหารมันเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ใส่เขียวเดียวเลยบ่ได้
เดี๋ยวเดียวตัว
ใส่มันหมดเด้อ
มันเคยแก้อยู่
ขี้คร้านมาเอาอีก
<laughs>
ใส่ดีๆ
โอ้นี่ไปส่งห้าสิบสอบครับ เป็นเงินกี่บาทครับเนี่ย
พันห้า
พันห้า
ก็ค่าค่าเลี้ยงควายวันละเดียววันละสองร้อย
โอ้ นี่กี่วันได้ครับห้าสิบสอบ
ฮะ
กี่วันเก็บได้ห้าสิบสอบ
ห้าสิบสอบ ไม่แน่บางวันก็แปดกระสอบ บางวันก็เก้ากระสอบ
อ๋อ ตกวันละแปดเก้า
บางวันก็ห้าหรือหรือหกเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยไม่แน่ ถ้าเราไปปล่อยไปกินข้างนอกตอนสามทุ่มเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ขี้
ครับอ๋อ
มันจะขี้แล้วค่อยเข้าคอก ขี้มันหายไปชุดหนึ่งละ
ต้องปล่อย ต้องปล่อยกี่โมง
ฮะ
ต้องปล่อยกี่โมงถึงถึงถึงเก็บได้
คอกใช่ไหมเพราะไอ้ควายนะจะได้ขี้เยอะใช่ไหม
ถ้าถึงถึงถึงมันจะกลับมาขี้ครับ
มันก็ปล่อยเราต้องไม่ให้มันออกไปตอนเย็น
ไม่ออกตอนเย็น
พ่อนี่ปล่อยมันออกตอนให้มันกินตอนคืนไง ตอนนี้มันหน้าแล้ง
อ๋อครับ
ให้มันเข้าสามทุ่ม มันจะเข้าบ้านมันก็ต้องขี้ก่อนควาย
อ๋อ
มันไม่เหมือนคนนะ <laughs> มันต้องขี้ก่อนเข้า
<laughs> เออ
เห็นไหมในทุ่งนาขี้อยู่
โอ
เต็มเล้ย
สุดยอดครับเป็นอาชีพหนึ่งครับ <laughs> อาชีพ
เหลือกี่ถุง
เก็บขี้ควายขาย
โอ้ยสมมันแท้
นี่ครับ เต็มปิกอัพหนึ่งครับพันห้า
มีการไฟเร็วนะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่ได้อ่ะ พี่น้อง
อ๋อ ราคาพี่น้องกันเองครับ
ราคาพี่น้อง
พันห้าถ้าคนอื่นประมาณสามพัน <laughs> บวกค่าส่ง <laughs> นี่ครับขี้ควายกระสอบละสามสิบบาท โทรสั่งได้ครับล่วงหน้า บวกค่าขนส่ง
สั่งลงหน้า
โอ้ หมดเลย
อ๋อ
ก่อนเขาใส่บ่เปิดดักมันบ่
เต็มปิกอัพเลย
เออถ้าใส่มาเปิดดาวมัน
วันนี้เขาเปิดดัก เออ ไปทางใดล่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วไปส่งขี้ควาย
เอาปูน
เอาเอาไปใส่ลุงเนี่ย
พูดแล้วหน้ามันกิน
ครับ
กินปากว่ามันใช้มาหาที่ปาก
สำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้
ไม่เป็นไรไปเลย ลุงแหลนไปเลย
ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ
เดี๋ยวผมลงน้อง ยางเราไปนี่
ครับสวัสดีครับ